สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนายนะคะ และอย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ มีไพ่การเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาถึง2ใบก็คือไพ่ราชินีถือเหรียญแล้วก็ไพ่10เหรียญนะคะ คุณมีช่องทางการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีโอกาสหารายได้ได้จากหลายช่องทางการเงินนะคะ จะมีสภาวะคล่องขึ้น สามารถเคลียร์ภาระเก่าๆที่มีมาในอดีตได้นะคะ การค้าการขายก็เป็นไปได้ด้วยดี 5 เหรียญขึ้นมาติดๆ 5 เหรียญนี่หมายถึงค่าใช้จ่ายนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินก็จริง แต่ก็นะคะเงินเข้าหมุนเข้าหมุนออกตลอดนะคะ เมื่อมีเข้ามาก็มีเหตุที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่บานปลายเข้ามานะคะ ที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะ ซ่อมนู่นซ่อมนี่ รวมถึงในเรื่องของเงินทองของหาย เมื่อไพ่5เหรียญนะคะ ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่หมายเลข 62 เนี่ย จะต้องพยายามระมัดระวังนะคะ ใครบางคนนะคะ ที่เขาอยู่รอบตัวเรานั้นน่ะนะคะ ที่ดูเหมือนว่าจริงใจนะคะ แต่แฝงเอาไว้ด้วยนะคะ ผลประโยชน์นะคะ รวมถึงนะคะ ใครบางคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยวนะคะ คนเหล่านี้นะที่เข้ามาในชีวิตน่ะนะคะ จะทำให้นะคะ ตัวเรามีเรื่องราวเดือดเนื้อร้อนใจ ดังนั้นนะคะ พิจารณานะคะ คนในชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่นะคะจำเป็นมากๆนะคะ ไพ่สี่คทาตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่5เหรียญอีกบางส่วนนะคะ มีภาษีสังคมที่จะต้องจ่ายมากขึ้นนะคะ รวมถึง นะคะ อีกบางส่วนเนี่ยนะคะ รู้ว่านะคะ การที่เราให้ใครสักคนหนึ่งหยิบยืมเงินเราไปเนี่ย มันก็ยากเหลือเกินที่จะได้คืน แต่คนที่เขาเข้ามาหยิบยืมเงินเรานั้นนะคะ ไม่ใช่ใครเลย เป็นคนในครอบครัว เป็นเครือญาติของเรา ทำให้เรามีความรู้สึกว่านะคะ น้ำท่วมปากนะคะ ไม่ให้ก็ไม่ได้ ช่วงครึ่งเดือนแรกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะค่อนข้างที่จะวุ่นๆนะคะในชีวิตของคุณนะคะ แต่พอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะลงตัวมากขึ้นนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ย9คทากับ5เหรียญขึ้นมาเนี่ย คุณมีความรู้สึกนะคะ กดดันภายในที่ทำงาน มีความรู้สึกเบื่องานนะคะ อยากจะเปลี่ยนงาน มันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้นะคะ ตัวเรานั้นจะต้องไปจัดการไปแก้ไข หลายๆสิ่งหลายอย่างมันประเดประดังเข้ามานะคะพอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะปัญหาแล้วก็อุปสรรคภายในที่ทำงานก็จะคลี่คลายลงนะคะคุณมีโอกาสในเรื่องของงานใหม่เข้ามานะคะสี่กทานะคะเป็นงานที่ดีด้วยนะคะถ้าใครอยากเปลี่ยนงานนะคะลองไปสมัครงานดูก่อนช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีคนเขาให้โอกาสคุณไพ่ The Fool ขึ้นมาไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเดินทางนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่นะคะไปนู่นมานี่ตลอดนะคะมีเหตุที่จะต้องเดินทางบ่อยแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าดวงชะตาของเรามันอึนๆยังไงก็ไม่รู้มันไม่ค่อยจะนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะขยับเขยื้อนเลยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะจักรวาลแนะนำให้คุณลองหาเวลานะคะเดินทางบ้างนะคะเดินทางไกลๆเพื่อเปลี่ยนแปลงดวงชะตาอันนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยแต่ถ้าใครที่ไปขอสินเชื่อกับทางธนาคารเอาไว้รอในเรื่องของเงินก้อนใหญ่เงินตกเบิกอยู่นะคะจะมีข่าวดีเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแม่มดน้อยมองว่าโชคลาภช่วงนี้นะคะจะเข้ามานะคะจากน้ำพักน้ำแรงการทำมาหากินซะมากกว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่ก็ไม่ต้องเสี่ยงมากนะไพ่5เหรียญขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่นะคะของการเสียเงินมีไพ่นะคะ Strength ขึ้นมาไพ่ใบนี้หมายถึงการแก้ไขอุปสรรคในชีวิตนะคะรับมือกับอุปสรรคต่างๆด้วยการใช้สติปัญญาเป็นหลักไม่ว่านะคะคุณจะประสบพบเจอนะคะกับบททดสอบใดๆปัญหาใดๆที่มันประเดประดังเข้ามาในชีวิตแต่คุณจะก้าวผ่านไปได้ด้วยสติปัญญาความอดทนแล้วก็ความมีสติของคุณนี่แหละนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาแน่นอนว่านะคะชีวิตกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะแต่นะคะความมุ่งมั่นความพยายามความอดทนของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จในชีวิตสามารถนะคะสร้างนะคะหลักฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตของคุณได้นะคะไพ่ราชินีถือถ้วยขึ้นมานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นช่วงจังหวะนะคะของความสบายอกสบายใจคุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับเครือญาติคนในครอบครัวมากขึ้นก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะนะคะไปงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะมีในเรื่องของภาษีสังคมนะคะที่จะต้องจ่ายมากขึ้นก็ได้แต่ถ้าใครที่จะลงทุนเพิ่มเติมนะคะริเริ่มกิจการใหม่ขยับขยายกิจการแม่มดน้อยแนะนำว่าขอให้เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนพฤษภาคมดีกว่าในเรื่องของสุขภาพนั้นนะคะ5เหรียญขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอยู่บ้างแต่5เหรียญโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการเสียเงินอยู่แล้วนะคะอาจจะนะคะมีในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆแต่ดูโดยรวมแล้วก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากมายไพ่ Strength ขึ้นมาโดยรวมแล้วแม่มดน้อยมองว่าสุขภาพของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่มดน้อยขอพลังงานจากจักรวาลว่านะคะจักรวาลมีสิ่งใดอยากจะบอกกับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารบ้างนะคะจักรวาลบอกว่ายินยอมนะคะในบางครั้งเราต้องยอมจำนนหรือยอมแพ้ในเรื่องเก่าๆปล่อยมันออกไปก่อน ที่จะให้นะคะสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตปล่อยมันไปนะคะและทำบางอย่างให้ออกมาดีที่สุดนะคะเรื่องราวเก่าๆบางครั้งน่ะ นะคะเราอาจจะต้องยอมปล่อยวางบ้างนะคะ การที่นะคะตัวเรานะคะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับเราแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับเรามันก็หนักเหลือเกินนะคะปล่อยวางนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะการปล่อยวางนั้นรวมถึงการปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆในอดีตด้วยนะคะให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วพรุ่งนี้จะดีเองถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารพอมีเวลาแม่มน้อยอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญสร้างกุศลการทำบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้อยากจะแนะนำนะให้ทำบุญนะคะ ปล่อยสัตว์ก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะใส่บาตรก็ได้ทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีไพ่ The Fool ที่ขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งคู่ครองนะคะบางส่วนมีคู่ครองที่อยู่ห่างกันนะคะไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะอาจจะแยกๆกันอยู่ทำงานอยู่คนละที่ก็ได้แต่ก็มีอีกบางส่วนนะคะที่นะคะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแยกกันอยู่กับอดีตคู่ครองมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ถ้าเป็นในเรื่องนี้มีไพ่ Reconciliation ขึ้นมาไพ่ใบนี้หมายถึงการย้อนกลับมาของคนเก่าๆนะคะคุณอาจจะได้รับข่าวคราวนะคะการกลับมานะคะของคนในอดีตของคุณก็ได้นะคะส่วนนะคะจะเริ่มต้นกันใหม่หรือเปล่านะคะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะคำว่านะคะคนในครอบครัวแล้วก็เครือญาติจะมีอิทธิพลต่อผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารค่อนข้างมากนะคะไพ่10เหรียญกับไพ่นะคะสี่คทาเป็นตัวแทนของคำว่าบ้านแล้วก็ครอบครัวเมื่อตามขึ้นมานะคะพร้อมกับไพ่ The Fool เป็นไพ่แห่งการเดินทางเนี่ยนะคะอาจจะมีนะคะเครือญาตินะคะติดต่อไปมาหาสู่กับคุณมากขึ้นหรือว่าเป็นตัวคุณนั่นแหละนะคะที่นะคะไปมาหาสู่กับเครือญาติมากขึ้นก็ได้นะคะเดือนนี้มีเกณฑ์นะคะที่จะต้องนะคะเสียเงินเสียทองให้กับคนในครอบครัวเครือญาติเนี่ยนะคะ5เหรียญขึ้นมาบางคนนะคะเหมือนน้ำท่วมปากนี่แหละนะคะ ช่วยเหลือนะคะในเรื่องเงินเงินทองทองนะให้กับคนในครอบครัวแล้วก็นะคะเครือญาติของเรานะคะถ้าใครที่นะคะมีปัญหาทะเลาะกันกับคนในครอบครัวผิดใจกันนะคะแม่มน้อยมองว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมจะเป็นช่วงจังหวะของการปรับความเข้าใจกันนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังหลายๆคนจะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะมันอาจจะมีอุปสรรคที่เกิดจากนะคะบุคคลรอบข้างเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเครือญาตินะคะนำมาให้เป็นปัญหานะคะจุกจิกกวนใจ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะไพ่สี่คทาขึ้นมานะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการออกเดทนะคะเป็นเดือนที่คู่รักจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะท่องเที่ยวด้วยกันนะคะทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะแต่ในความสัมพันธ์สำหรับคนบางคนนั้นคุณอาจจะมีความรู้สึกว่านะคะคนที่คุณคบอยู่นี้นะคะเหมือนกับเขายังไม่ค่อยจะจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะสักเท่าไหร่นะคะไพ่ no commitment นะคะกับไพ่ The Fool ขึ้นมาถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกใจหรอกนะคะความสัมพันธ์นะคะอยู่ในช่วงจังหวะของการปรับตัวการเรียนรู้การให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะทั้งตัวคุณทั้งตัวเขานะคะต่างใช้เวลาเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนเวลานะคะจะเป็นตัวแปรสำคัญทำให้คุณทั้งคู่นะคะได้รู้ว่านะคะ คุณทั้งคู่นั้นเป็นคนที่ใช่สำหรับนะคะกันและกันหรือเปล่านะคะไพ่ The Fool ขึ้นมาตรงตำแหน่งคนรักบางคนนะคะคุณรู้สึกว่านะคะคนรักของคุณเป็นคนที่รักอิสระดูเหมือนเขาไม่ค่อยจะจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะเท่าที่ควรจะเป็นอีกบางส่วนมีความรู้สึกว่าคนรักมามาหายหายไปไปมามานะคะอย่างไงก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปนะคะไม่ค่อยจะนะคะเสถียรสักเท่าไหร่เลยนะคะ มีไพ่นะคะ reconciliation ขึ้นมาส่วนอีกบางคู่นะคะแม่มดน้อยมองว่านะคะคุณมีปัญหากันมาก่อนแล้วมีการตัดสินใจพักความสัมพันธ์เอาไว้ชั่วคราวนะคะถ้าเป็นในกรณีนี้ นะคะคนในชีวิตของคุณน่ะนะคะที่ห่างๆไปน่ะนะคะไปแล้วไม่ไปรับหรอกนะคะถึงแม้ว่าเขายังไม่สามารถนะให้ความมั่นคงให้ความมั่นใจกับคุณได้นะคะแต่คนคนนี้ก็นะคะยังคงไม่ไปนะคะจากชีวิตของคุณหรอก reconciliation ขึ้นมานะคะเมื่อคุณเหนื่อยคุณถอดใจไปแล้วนะคะจู่ๆคนคนนั้นก็นะคะจะกลับมานะคะทำให้คุณหวั่นไหว นะคะทำให้นะคะคุณอ่อนไหวอีกครั้งเนี่ยแหละเจ้าไพ่ reconciliation นี่แหละแต่พอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนพฤษภาคมแม่มดน้อยมองว่านะคะความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะมีในเรื่องของนะคะการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะจะมีในเรื่องของนะคะการทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะซึ่งช่วงครึ่งเดือนแรกน่ะในความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าที่ควรนะคะลองนะคะรอจังหวะในช่วงครึ่งเดือนหลังดู have faith เนี่ยนะคะคุณเพียงแค่นะคะทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะใช้ชีวิตของคุณไปนะคะส่วนนะคะคนที่เขาอยู่ในชีวิตของคุณนั้นถ้าเขาเป็นคนที่ใช่นะคะวันใดวันหนึ่งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะนะคะชัดเจนด้วยตัวของมันเองนั่นแหละนะคะแต่ถ้าใครก็ตามนะที่เขาเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากคุณใครที่เขาเข้ามาหลอกลวงคุณนะคะเข้ามานะคะ มีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยแม่มดน้อยมองว่านะคะจักรวาลเขาปกป้องคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาปกป้องคุณนะคะท้ายที่สุดแล้วคนเหล่านี้ก็จะต้องเดินออกจากชีวิตของคุณไป สำหรับคนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะคะจากการเดินทางนะคะการท่องเที่ยวนะคะพบรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์ได้นะคะพบรักภายในที่ทำงานนะคะเจอกันระหว่างที่นะคะเราไปงานเลี้ยงนะคะงานปาร์ตี้นะคะงานเลี้ยงวันเกิดก็ได้นะคะใครที่เป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะแต่งตัวสวยๆหล่อๆไปเที่ยวบ้างไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆบ้างเพราะว่าคุณจะมีโอกาสนะคะรู้จักคนใหม่ๆมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะถึงแม้ว่านะคะจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็จริงนะคะแต่ก็ยังมีคนอีกบางส่วนที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อแสวงหาผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากคุณใครบางคนที่ดูเหมือนว่านะคะโปรไฟล์ดีพูดจาดีนะคะปากหวานนะคะบุคลิกดีนะคะแต่แฝงด้วยเจตนาบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเป็นคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยวดังนั้นนะคะจะคบใครนะคะจะนะคะนำพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณจะต้องพิจารณาให้นานนะคะคบกันให้นานนะคะคุณไม่ต้องรีบหรอกนะคะเรียนรู้กันไปก่อนถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาก็จริงแต่ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะจะเป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนนะคะต่างฝ่ายต่างก็นะคะยังให้อิสระต่อกันยังไม่จริงจังอะไรนะคะมากนักนะคะคนที่เขาเข้ามามีบุคลิกนะคะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันนะคะเป็นคนร่าเริงนะคะเป็นคนที่พูดเก่งมีอุปนิสัยเหมือนกับเด็กๆถึงแม้ว่าเขาหรือเธอคนนี้นะคะอาจจะมีช่วงวัยที่มากกว่าคุณนะคะแต่ด้วยนะคะบุคลิกลักษณะของเขาแล้วนะคะจะทำให้คนคนนี้นะคะดูเด็กอยู่เสมอคนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระชอบการท่องเที่ยวนะคะเขานะคะชอบที่จะเจอผู้คนใหม่ๆแล้วก็ไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์ด้วยนะคะเขาอยากใช้เวลาเรียนรู้กันไปก่อนดังนั้นก็เหมือนที่แม่มดน้อยบอกนะคะมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจนะคะแต่อย่าพึ่งนะคะจริงจังอะไรมากนักเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะเวลานะคะจะทำให้คุณรับรู้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันอยู่หรือเปล่านะคะอย่าสูญเสีย นะคะศรัทธาในรักแท้จำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะย่อมต้องการ เวลาที่เหมาะสมรวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์เช่นเดียวกันคนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นไปแต่คนที่เกิดนะคะอยู่ในวันพฤหัสบดีวันจันทร์นะคะหรือว่าเป็นชาวราศีพฤษภราศีกันนะคะราศีมังกรนะคะรวมถึงเป็นคนที่เกิดนะคะอยู่ในราศีกุมก็ได้นะคะลองเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะอีกบางส่วนเนี่ยไพ่ reconciliation ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่านะคะคนเก่าๆในอดีตนะคะที่นะคะเลิกลาจากกันไปนะคะคนรักที่เคยทำตกหายไปจู่ๆก็วนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณนะคะแต่ถ้าถามว่านะคะจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่หรือเปล่ามันมีไพ่ no commitment ขึ้นมาเนี่ยอยากจะนะคะเขาเรียกว่า ให้นะคะโอกาสได้นะคะแต่อย่าเพิ่งให้ใจไปเต็มร้อยดีกว่านะคะเรียนรู้กันไปก่อนนะคะถ้านะคะตัวเรานั้นสำคัญสำหรับเขาจริงๆเขาหรือเธอคนนี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันชัดเจนนะคะให้เวลากับเวลาเวลาจะพิสูจน์ความจริงใจของคนแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ